เอาเริ่มมาหัวจิ้งจอกออก
ทำไมอ่ะเขาหมั่นไส้เหรอหัวจิ้งจอก
ไม่ชอบหัวจิ้งจอกเปล่า
นึกว่าแต่แบบเขาหมั่นไส้ว่ะโว้ มันไปแล้วมันไปอันนี้แล้วระวังระวังเดินน่ะระวังระวัง หมูหมูมันมันไม่ใช่แล้วนั่นน่ะหมู กลางไว้ก่อน
โอ้ยแล้วทำไมสามตัวถึงลุมเอาผมก่อนเนี่ย
เว้ยเว้ย
โอ้โหก็ตายหมด
สามตัวลุมยิงฉันก่อนฉันไม่เข้าใจเลยจริง
โอเค เฮ้ยไอ มาอีกตัวละ
ๆไอ
ตายน้องกูตายมันชุบกันแล้ว
้ มึงไม่ให้ มึงไม่ให้โอกาสกูได้หายคอหายใจเลยเว้ย
เออมาวะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเธอฝั่งตรงข้ามสองตัวฝั่งตรงข้ามสองตัว
โอเค
ซ้ายมาละซ้ายมาละตัวหนึ่งตัวหนึ่งเสื้อเหลือง
เฮ้ยมัน นึกว่าแต่ศัตรูที่ไหนได้เพี้ยนนี่เอง
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง ไอตัวนี้เสื้อเหลืองชัวร์เล่นมินิยูซี่
ไอ้เอ้ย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  เอ้ยเอ
เอ้ ยเก่ง้มากค่ะที่รัก
ย
สิบสองยังแจ๋ว
<laughs>
เจ็บหนักหนึ่งเจ็บหนักสองเจ็บหนักสอง
ดันไปช่วยไหมเนี่ยดันไปช่วยเนาะ
เออพี่ช่วยด่วนช่วยด่วนไม่งั้นโดนยิงตายโอ
ขามันสั้นขามันสั้น
้ย
เออ
โอ้ยยังยังแข็งอยู่ยังแข็ง
เออ
โอ้
อยู่
ไม่รอดไม่รอด
โอ้ ย
<laughs> แม่งเอ้ย อ่าทำศพได
น้ำตบ
้
เดี๋ยวผมจะยิงสองคนห้ามล้มนะโอ้ยกูเพิ่งพูดไอ้เวทเอ้ย
ด้วย อะไรของมันวะนะ
พี่พี่พี่ห้ามล้มพี่ต้องอยู่ให้ถึงถึงศึกสุดท้าย
อืมดูสภาพเน็ตพี่จุดสูงส่วนสุดท้ายได้แหละเนาะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่มันร้อยกว่าเอง ชิบหายแล้วกู
ไม่ว่ายังไงพี่ก็ต้อง
ตัวมาอย่างวะ โอ้ยเน็ตเน็ตอย่าอย่าอย่าเพิ่งเน็ต อันนี้ไม่ใช่แบนสายคิวครับอันนี้แบนเน็ตปิง <laughs> ตายเน็ตกู ได้ได้อยู่ได้อยู่
พี่ตาย
หลังเข้าแล้วพี่
ตั้งหลังมาก่อน
โอ้ยเน็ตทิ้งยิงเขาล่มพ่อ
สวยว่ะ ขอพันยาแป๊บ อุ้ย เฮ้ย มึงอย่า มึงอย่าเปิด skill นั้นใส่กูนะ ขอล่องล่ะ ขอล่องล่ะ
เอ้า โอ้ใครตั้งไอ้วอลแบบนี้วะเดี๋ยวโดนเลยเดี๋ยวตีตูดเลย
อุ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นเลือดเหลือสี่แต่เราเฟี้ยว ใจเย็นพี่เรามากระโดดมาอีกรอบนึง พันยารอแหมพันยารอแหม
โอเค โอเค
อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายอยู่ไอวอลซ้ายมันอยู่ไอวอลซ้าย
มันจะเอามาฟันมันเอามาฟันพี่
ว้า
โอ้
ย
ย
เป็นไง เป็นไงไอ้พวกตะถุนซ้ำศพ
ซับศพซับศพซับศพ
กูแอคอย่างเดียวพอ มาสร้างแค่ดิ เฮ้ย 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 ซ้ำ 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 โอ้ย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  สวยไอ้
มาโคตรเจ็บอ่ะ
เกมงานเอง โอ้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 
ไว้
คือปิง มา เอาหมูเพี้ยน
ไม่อยากจะเชื่อนอนตะแคงเล่นก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่านอน
เอาว่าเอ้
ไม่อยากไม่อยากจะเชื่อว่านอนไม่อยากจะเชื่อว่าจะนอนตะแคงเล่นแล้วเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ย
โอ้แพ้มันโดนโดนแดดสองควงโดนแดดสองควง
เฮ้ยไอ้ คานคานไหมคานได้ไหมคานได้ไหมโอ้ไม่ โอ้โหโอ้
เสื้อเหลืองก่อนพี่เสื้อเหลืองก่อนเสื้อเหลืองมันจะตายแล้วพี่
อุ้ยพี่ตั้งมอไซค์ทำไมเนี่ยกำลังเข้าวง
โทษว่ะ
โอ้ยแล้วเพื่อนกูตัวตึง
อันไหนล้วนๆ
โอ้ยคือมาสั่งหน่วยตาแท้
ปิดได้
มันออกหมอกตายไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ ไม่ทัน โอ้ ไม่ ระวัง ระวัง
โอ้ยตายห่ากู สามสี่จะเอาอะไรไปไหววะ
โอ้ นี่เรา เอ้า เพี้ยนออกแล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อน มันกดออกทำไมเนี่ย ท่อแท้อะไรนักหนาวะเนี่ย
เพื่อนหัวข่วย
เกมมุกข่วย